ติ๊กจ๋าขอเข้าเรื่องเลยล่าสุดที่มีวินมอเตอร์ไซค์ออกมาแฉเรื่องที่เราไปกู้หนี้นอกระบบแล้วไม่จ่ายเราดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้อยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วนะคะ ติ๊กได้ออกมาพูดในรายการหมดทุกอย่างแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกกับพี่ๆว่าวันแรกที่พี่ๆสื่อมวลชนโทรหาติ๊กเนี่ย มากกว่าสองร้อย missed call นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าติ๊กเนี่ยต้องขอขอโทษจริงๆที่ให้สัมภาษณ์อะไรไม่ได้มากนะคะเพราะหนึ่งติ๊กไม่อยากพาดพิงถึงคนอื่นบุคคลอื่นซึ่งเป็นคนที่ติ๊กรัก
ค่ะ
อยู่สองคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ติ๊กแก้ไขเริ่มต้นใหม่ และก็พร้อมที่จะปรับปรุงนิสัยของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าเจ้าหนี้คนไหนใดๆก็ตามที่มันเป็นเรื่องเก่าแล้วหรือเป็นช่วงเวลาที่ติ๊กออกมาขอโทษให้สัมภาษณ์หมดแล้วในกรณีติ๊กไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของเขามีแรงจูงใจอะไร ที่รู้ว่าติ๊กล้มอยู่แล้วเราก็คุยกันทุกอย่างติ๊กช่วยเหลือเขาเรื่องเงิน ด้วยก้อนหนึ่งทั้งๆที่ตอนนั้นติ๊กก็ไม่มีเงินจะใช้อะนะคะ อันนี้ถือว่า เจตนาคนเราเนี่ยคิดจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ
เออ
เจตนาเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด
ค่ะ
ไม่ว่าพี่เขาคนนั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นเงินของเขาเองซึ่งมันก็ไม่จริง
ค่ะ
นะคะเขาบอกว่า เขาเป็นคนที่ค้ำประกันติ๊ก
ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่จริง
อืม
เพราะว่าไปดูตามบัตรประชาชนได้ว่า ติ๊กเป็นคนกู้คนเดียวเซ็นคนเดียวถ้ามีผู้ค้ำประกันติ๊กเคยกู้มาแล้วสองรอบนะคะถ้ามีผู้ค้ำประกันเขาจะต้องเขียนชื่อผู้กู้ ในกระดาษบัตรประชาชนอันนั้นด้วยแต่ครั้นี้มันไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเจตนาจงใจของเขาเนี่ยเขาต้องการอะไรอะนะคะ
หมายความว่ายอด
คนนั้นใช่ไหมคะ
ก็เมื่อกี้พี่ถามถึงใครอะคะ
อย่างอย่างพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พี่ติ๊กอย่างอย่างวินมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าตอนนี้เหมือนเขาออกไปทำงานไม่ได้เลยเพราะเขาก็มีเจ้าหนี้มาทวงหนี้อะไรแบบเนี้ยพี่
หมายหมายความ
อันนี้นะคะพูดไปแล้วนะคะก็ขอ พูดแค่นี้นะคะถ้าจะขยายอีกอย่างหนึ่งนะคะคือวันนั้นที่ติ๊กกู้มาเขาก็กู้เหมือนกัน
เออ
ถ้าเขาจะตามคงไม่ได้ต้องตามส่วนของติ๊กอะค่ะเพราะติ๊กกับ คนที่เจ้ากู้เอ่อผู้กู้เอ่อที่ผู้ผู้ที่ติ๊กกู้มานะคะ ผู้ที่ติ๊กกู้มาเนี่ยก็ยังติดต่อติ๊กได้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะตามอ่ะ ไปดูได้เลยว่า ติ๊กโอนเงินให้ก่อนที่เขาจะโพสต์เนี่ย หมื่นหนึ่งแล้ววันที่เขาโพสต์อีกสี่พันแล้วตอนอีกตอนหนึ่งติ๊กโอนให้คนที่ติ๊กเป็นเป็นเจ้าหนี้ติ๊กเนี่ยอีกสี่พันหลังก่อนหน้านี้ติ๊กก็โอนให้ตลอดเวลาทั้งๆที่ติ๊กเนี่ยออกข่าวออกรายการว่าติ๊กกำลังแย่ความรับผิดชอบติ๊กก็มีเพราะว่าติ๊กต้องการที่จะแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีเจตนาจงใจไม่ดีกับติ๊กติ๊กอโหสิให้ค่ะ
อย่างยอดที่พี่ติ๊กกู้มาคือ ห้าหมื่น จริงตามข่าวใช่ไหมคะ?
คือจริงค่ะยอดห้าหมื่นเนี่ยรวมดอกด้วยนะคะน้องเพราะฉะนั้นนะพี่กู้สี่ยอดอีกหนึ่งหมื่นก็เป็นห้า
แสดงว่าพี่ติ๊กจ่ายจ่ายตรงทุกงวดตามที่แบบ
เออต้น
อันนี้ตอบไปแล้วนะคะพี่ก็ต้องตอบได้แค่นี้นะคะต้องขอโทษจริงๆ
อย่าง อย่างอย่างระยะเวลาที่เราตกลงกับทางเจ้าหนี้อะค่ะ
พี่ขอโทษนะคะพี่ตอบได้แค่นี้จริงๆค่ะ
พี่ติ๊กจริงๆเราเราท้อไหมกับการที่แบบตอนนี้เราโดนมรสุมอยู่แต่มันมีคนจ้องที่จะแบบออกมาพูดอยู่เรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยพี่
เออ
เอางี้นะคะถามว่าท้อไหมวันที่ออกมากล้ายอมรับอ่าพี่เชื่อว่าน้อยคนมากๆที่จะออกกล้ามายอมรับแบบพี่นะคะ
อืม
แต่พี่ก็เชื่อว่าอีกมุมหนึ่งของสังคมไทยเนี่ย ก็ยังมีใครที่ผิดพลาดนะคะเพราะว่าใน direct message ของ ไอ จี ของพี่เพราะว่าตอนนี้พี่เปิดแค่ช่องทางเดียวที่พี่ หากำลังใจก็คือ direct message ใน ไอ จี
ค่ะ
direct message ใน ไอ จี เนี่ยคนส่งข้อความมาเกือบแสนคนตอนนี้ หกหมื่น คน
ค่ะ
มากกว่าคนคอมเมนต์ใน ไอ จี อีกนะคะหลายๆคน กล้าที่จะบอก สิ่งที่ตัวเองผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพนัน หลายๆคนได้เล่นการพนันแต่หลายๆคนเนี่ยยกย่องในตัวของพี่ซึ่งวันนี้ออกมากล้าหาญ
อืม
เขาก็กำลังหาแรงบันดาลใจเหมือนกันว่าเขาจะหลุดพ้นตรงนี้ได้ยังไง
ค่ะอย่าง
เอาง่ายๆว่าถามว่าท้อไหมไม่เคยท้อค่ะถ้าถามว่าลำบากไหม มันก็ลำบากเนาะแต่ถ้าถามว่าถ้าเรากลัวความลำบาก เราก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เราจะก็เราเองเราก็จะคิดว่าเฮ้ยลำบากว่ะแค่กูไปทางอื่นดีกว่า
ค่ะ
เฮ้ยลำบากว่ะกูไม่เอาดีกว่าแต่ สิ่งสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นในชีวิตติ๊กเพราะฉะนั้นตั้งแต่เล็กจนโต พี่สู้มาตลอด ถามว่าลำบากไหมท้อไหมเคยเป็นค่ะในช่วงสิบวันแรกแต่วันนี้มาสิบหกวันแล้วที่ออกจากบ้านมาขอบอกเลยว่าไม่เคยท้อ
อืม
ทุกวันนี้เดินออกจากบ้านนะคะมาทำงานหนึ่งกิโล
อืม
เพราะว่ามันไม่มีแท็กซี่เข้าไปตรงตรงหมู่บ้านหมู่บ้านที่อยู่
ค่ะ
ก็เดินได้ค่ะ
เออพี่ติ๊กพี่ติ๊กรู้จักกับทางวินมอเตอร์ไซค์คนนั้นแค่ไหนอะคะ
พี่ได้ตอบไปแล้วนะคะแล้วพี่ก็ไม่ขอพูดอีกนะคะไม่อย่างนั้นก็ขอโทษด้วยจริงๆ
เออ กลัวกลัวกลัวมัน กลัวมันจะลามปามไปมากกว่านี้ไหมคะพี่ติ๊กเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์คนนี้
ทำไมพี่ต้องกลัวคะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งทำไมพี่ต้องกลัวในเมื่อพี่กู้ พี่ใช้ ให้ดอกหนึ่งร้อยยี่สิบบาททำไมต้องกลัวไม่กลัวค่ะ
อืมอย่างอย่างเหตุผลทราบไหมคะว่าทำไมเขาถึงออกมาแฉเราอีกครั้ง
พี่พูดได้แค่นี้นะคะถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอโทษด้วย
เออมีการ
ไม่ขอพูดเรื่องเก่าแล้วนะคะ
มีการติดต่อเข้าไปบ้างไหมคะพี่ติ๊ก
ถ้าน้องยังถามเรื่องเก่าอยู่นั้นขออนุญาตจริงๆเพราะว่าตอบได้แค่นี้จริงๆนะคะ
อาสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไง
เพราะว่าวันนี้
พี่พี่ติ๊กค่ะขอขออนุญาตถามว่าอย่างเรื่องหนี้สินอะไรของพี่ติ๊กทั้งหมดคิดว่าเราจะเคลียร์จบประมาณไหนคะพี่ในการ move on ต่อไปค่ะพี่ติ๊ก อ่าฮะ
ถ้าจะให้ตอบเป็นวันและเวลา กับตอนนี้ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมาอยู่นะคะไม่อยากที่จะขอพูดเรื่องเดิมๆถ้าทุกคนพี่ๆทุกคน อยากจะเป็นกำลังใจให้หนู ก้าวต่อไปได้แก้ไขในสิ่งผิดพลาด ได้หนูขอความกรุณาและก็ความเห็นใจ เพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะฉะนั้นติ๊กอยากได้กำลังใจไม่อยากได้คำถามที่เจ็บปวด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามในการ move on จะไปยังไงน่าจะดีกว่า
อืมอืมอย่างอย่าง
อ่ะพี่ติ๊กใช้เวลาใช้การ move on ยังไงคะกับกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เออ เอาไงเอาเอาเอาจริงๆอยากจากในใจเลยนะคะพี่น้องน้องพี่ๆน้องๆทุกคนว่า
อะไรเป็นตัว ค่ะ
ติ๊กก็เป็นผู้หญิงกล้าคนหนึ่งอะ
อืม
ที่สามารถกล้าพูดทุกอย่างได้
ค่ะ
แต่ติ๊กก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีความรู้สึกนึกคิด ตรง กับความรู้สึกของตัวเองเพราะฉะนั้น ติ๊กเคารพความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก
อืม
นะคะถ้าวันนี้ติ๊กแข็งแกร่งมากขึ้นแล้ว พี่ๆน้องๆอยากถามอะไรถามได้หมดเลยนะคะไม่ปิดบังอยู่แล้วนะคะเพราะวันนี้ที่ออกมาก็ไม่ได้คิดจะโกหก
อา
คิดอยากจะพูดความจริงหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งตอนนี้ที่จะก้าวไปข้างหน้า คือลูกค่ะ
อา
อะไรที่พูดได้อะไรที่พูดไม่ได้อะไรที่ไปออกรายการได้อะไรที่ออกรายการไม่ได้ อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ อะไรที่หารายได้ได้อะไรที่หารายได้ไม่ได้ทุกอย่าง มันถูกตีกรอบไว้ในภาพที่ถูกต้อง ในภาพที่ไม่เอาตัวเองไปคลุมเครือในสิ่งที่
เออ
ไม่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่หนุ่ม และลูก กำลังรอดูอยู่ คือการแก้ปัญหาในสิ่งที่ตกที่ถูกต้องกับตัวเองเป็นคนใหม่เดินทางที่ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ ทุกอย่างจะใช้เคลียร์เมื่อไหร่ นี่ทุกอย่างเนี่ยนะคะถูกแบ่งเงินก้อนหนึ่งซึ่งออกรายการหรือว่างานจากอันอื่น
อืม
ที่แบ่งก้อนหนึ่ง ให้กับคนหลายๆคนเป็นก้อนทีละเล็กทีละเล็กทุกครั้ง
ค่ะ
แม้แต่ตัวเองจะลำบาก ก็ไม่เป็นไร
อืม
พี่ติ๊กแสดงว่าตอนนี้อย่างเรื่องแบบอบายมุขเองพนันเองคือเราไม่ไม่ยุ่งแล้ว
อบายมุขคือเรื่องอะไรคะ
การพนันการพนัน
อ่ะอย่างเรื่องการพนันเองอะไรเงี้ยคือเราไม่ไปแตะต้องแล้วใช่ไหม
วันที่ออกมาพูดที่รายการออกรายการเลือกว่าออกแค่สองรายการนะคะ อยากจะบอกว่า ติ๊กมีรายการที่ติดต่อจะให้ออกมากจริงๆ แต่ถ้าติ๊กเห็นแก่เงินโดยมั่วซั่วไปหมด โดยเห็นแก่เงินเป็นหลักทั้งๆที่ที่ติ๊กเองลำบากตอนนี้คงจะไปออกรายการหลายรายการเพื่อเอาเงินค่ารายการถูกไหมคะ
ยืนยันใช่ไหมคะว่าไม่มีการเล่นแล้วการพนันอะไรต่างๆ
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ย ติ๊กก็ไม่ออกรายการพวกนั้นเพราะติ๊กรู้ว่าสิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนที่ไม่ควรทำนะคะ
อืม
ตอนนี้เราอยากขอโอกาสได้งานอยากด้านไหนบ้างคะพี่ติ๊ก
คือ ตอนนี้ถามว่าโอกาสที่อยากได้อะนะคะ แม้แต่ทุกคนหลายๆคนในสังคมไทยด่าติ๊กก็ยอมรับได้เพราะว่าวันนี้ ติ๊กอยากจะเป็น คนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่กล้ายอมรับผิดที่ตัวเองทำได้ที่ผ่านมานะคะอย่างแมนๆเลยว่า คนจะด่าด่าได้ค่ะเพราะว่านั่นแหละคือสิ่งที่เขาสอนสั่งและตักเตือนเราด้วยคำด่าคนที่ชมติ๊กก็ยอมรับค่ะ คือคำพวกนั้นคือการให้กำลังใจติ๊กให้ติ๊กลุกขึ้นได้เพราะฉะนั้นวันนี้ ติ๊กเองยอมรับได้ทั้งสองทางอยู่แล้วค่ะเพราะว่า เราพร้อมจะปรับเปลี่ยนตัวเองถูกไหมคะและยอมรับ ในความผิดที่เราทำได้แต่ถ้าสมมติว่าใครมาด่าเราไปไปดูได้นะคะว่าเมื่อก่อนด่ามาด่ากลับไม่โกง เดี๋ยวนี้ผิดด่ามาเลยค่ะยอมรับแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่
อย่าง
พี่พี่ติ๊กค่ะขอขออนุญาตถามหน่อยค่ะพี่ติ๊กตอนนี้เราได้คุยกับพี่หนุ่มหรือยังคะพี่ติ๊ก
อย่างอย่างรายได้ตอนนี้
ไม่ได้คุยค่ะ
ไม่
ไม่ได้คุยมานานแล้วค่ะ
อ่าฮะจริงๆ
เออ
เขาไม่เปิดโอกาสให้คุยอะไร
พี่คิดว่านะคะ คนเราอ่ะ พี่คิดว่าพี่หนุ่มอ่ะไม่ได้เป็นคนใจไม้ไส้ระกรรมขนาดนั้น นะคะ แล้วก็อีกอย่างเขาคงจะเสียใจแล้วก็ผิดหวัง จากการกระทำของเรานะคะ
อย่างตอนนี้พอมีอะไรเรื่องอะไรเกิดขึ้นคนก็จะไปถาโถมที่พี่หนุ่มก่อนเลยพี่ติ๊ก
คืออย่าถาถมพี่หนุ่มเลยค่ะเพราะว่าถ้าจะถาถมเนี่ยให้มาถาถมพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หนุ่มไม่ได้ผิดนะคะ คือเขาเป็นสามีที่ดีมากและเขาก็เป็นสามีตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราเจอกันเร็วเพราะฉะนั้นพี่หนุ่มตอนแรกเนี่ยอยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่ที่ยับเยินเหมือนกันนะคะ เราสองคนเท่านั้นแหละที่จะรู้ว่า ความลำบากความกอดคอกันร่วมเป็นร่วมตายกันมาเนี่ย มันรู้สึกยังไงมันมากันในลักษณะแบบไหน
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้ มันอยู่ ในสิ่งที่ พี่หนุ่มเป็นสามีคนหนึ่งแล้วที่พร้อมปกติที่จะออกไปรับงานได้ทั้งสมองทั้งสภาพจิตใจและหลายๆอย่างถูกไหมอย่างที่ทุกทุกทุกคนก็เห็น
ค่ะ อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะด่าพี่หนุ่มว่าไม่แมนถ้าจะด่าว่าพี่หนุ่มแบบว่าเออมาแฉ พี่
ค่ะ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าด่าพี่หนุ่มเลยถ้าจะด่ามาด่ามาด่าติ๊กค่ะ
อย่างอย่างรายได้ตอนนี้ของ ของพี่ติ๊กอะค่ะ มาจากทางด้านไหนบ้างอะคะ
มีใครช่วยในเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ตอนนี้นะคะคือ ยังไม่มีใครช่วยเรื่องเงินนะคะแต่ก็มีแบบว่าส่ง direct message มาว่าเออพี่อยากให้เงินอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีเงินเก็บเอาไว้เป็นก้อนหนึ่งไปใช้หนี้แต่ตัวเราอะเราคิดว่าเราอยากจะทำงานก่อนนะคะเพราะว่ามันสบายไปไหมอะกับการที่นอนอยู่แล้วได้เงินถูกปะคะ
หรือเขามีข้อเสนออะไรไหม
มัน
กับการหาเงิน
มันก็มีนะคะที่แบบว่าใช้ช่วงจังหวะที่เราอ่อนแอล้มลง
ค่ะ
ซ้ำเติมเหยียบซ้ำก็มีนะคะ บางคนก็ใช้จังหวะที่เราล้มล้มลงไม่มีทางไม่มีโอกาส แต่ก็อยากได้เราในการจ้างเราขึ้นงานก็มีค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอประกาศเลยว่าเป็นคนที่เกิดมาแล้วไม่ได้เดินทางทางนี้ค่ะถ้าเดินทางทางนี้นะคะชีวิตก็คงแบบไม่มีหนี้
มีติด
ถูกไหมคะ
ติดต่อมาเยอะไหมคะในแนวทางนี้ค่ะ
อย่าง
ก็มีเยอะค่ะ
คืออย่างตอนนี้รายได้ทั้งหมดพี่ติ๊กเป็นคนหาด้วยตัวเองทั้งหมดเลย
ตอนนี้รายได้ทั้งหมดนะคะต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ ติ๊กเอาจริงๆนะพี่เองเนี่ย เวลาที่พี่มีข่าวหลายๆครั้งที่ผ่านมาไม่เหมือนครั้งนี้
อืม
ครั้งนี้เนี่ยพี่ทำให้เห็นพี่พี่ทำให้พี่เห็นว่าคนไทยที่มีน้ำใจให้โอกาสคนคนที่ผิดพลาดมีเยอะมาก
อืม ค่ะ
จาก direct message นะคะ
อืม
มีคนหลายคนที่ขายของอยากให้รีวิว
อืม
มีคนที่หลายคนที่เคยติดการพนันอะและตอนนี้ก็รวยมากหลายๆคน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่พลาดที่ผิดติดการพนันมีอีกเยอะค่ะและก็มีอีกหลายๆคนที่ลุกได้และก็รวยอีกเยอะเหมือนกัน
อา แสดงว่าค่าตัวมีแอบอัปค่าตัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
พี่ติ๊กค่ะ พี่ติ๊กค่ะอ่าพี่ติ๊กค่ะเบ็ดเสร็จแล้วคือยอดหนี้ทั้งหมดที่เราพูดไปในรายการสามสามจุดห้าล้านนี่คือจริงยังเหลือ
ค่ะ พี่
ตามนั้นหรือว่ามันเพิ่มกว่านั้นหรือยังไง
อยู่ตามนั้นเลยไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ นี่อันเนี้ย มันคือหนี้ ที่ไม่ได้มาจากการพนันโดยทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะ
แต่มันเป็นหนี้ ที่มีมลทินของการพนันเข้าไปเอี่ยวเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นหนี้นะคะ มันคือหนี้ ในส่วนของเงินของลูก ที่ได้เอาเงินของลูก มาปิดใช้หนี้ในบางส่วน
ค่ะ
ติ๊กอยากจะเอาเงินส่วนนี้ ได้คืนวิจิ ได้คืนพี่หนุ่ม บางที พี่อยากจะทำให้รู้ว่า ความรัก มันไม่เกี่ยวกับเงินทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าคิดว่า ความรัก มันจะต้องมาจากเงินหรือแก้ปัญหาจากเงิน ตอนนี้มีบางคนนะคะ จะปลดหนี้ให้ทั้งหมด พร้อมก็ให้เงินใช้อีกต้องหลายล้าน
ค่ะ
อืม
ยื่นข้อเสนอมา
แต่เรายังไม่เอาเลย
อืม
เพราะฉะนั้น
ทำ ทำไมเราถึงเลือกที่จะยังไม่รับอะคะพี่ติ๊ก
ถ้าเรารับ มันคือการเห็นแก่ตังปลดหนี้ได้แต่เราต้องแลกอย่างอื่นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หวังสบายหรือปลดหนี้หรือมีเงินใช้อีกเยอะแยะมากมายหรือมีบ้านอยู่ดีๆหรือว่ามีรถขับสวยๆนะคะ
ได้
เพราะฉะนั้นการแก้ไขของติ๊กตอนนี้คือ แก้ไขในถึงสิ่งที่ถูกต้องกลับไปเป็นแม่มีวีจิอย่างภาพพจน์ที่ดี ที่มันสะอาดไม่ใช่ว่าแม่วีจิไปทำสิ่งที่สกปรกมา แล้วก็เอาเงินมาปลดหนี้เอาเงินมาให้ลูกลูกคงไม่ภูมิใจหรอกค่ะ
ค่ะ คือการเขาเสนอคือให้เราไปเป็นคู่ชีวิตเขาเลยหรือว่ายังไงคะ
มันก็มีหลายคนนะมันก็มีผู้ชายแบบว่าติดต่อเข้ามาตอนนี้ก็ก็มีอ่ะที่จะดูแลหรือไม่ก็เอาเงินช่วย หรือไม่ก็ก็ก็ต่างๆนานาค่ะคือจะไปโทษว่าเขาแบบ ผิดก็ไม่ได้นะคะบางทีการช่วยของคนเราทุกคนอ่ะมันแตกต่างกันช่วยหวังผลก็มี ช่วยโดยที่ไม่ให้ฟรีๆก็มี
ค่ะ
ช่วยโดยที่ด้วยใจจริงก็มีโดยที่ไม่ต้องการอะไรก็มีค่ะมันอยู่ที่เราอะค่ะว่า เราเองจะมองเห็น ตัวเราเองมีค่ามากเท่าไหน
พี่ติ๊กอย่างทุกวันเนี้ยการที่เราหาเงินมาเราเราพอที่จะใช้หนี้ในแต่ละเดือนไหมพี่หรือเราพูดเจรจาไงกับเจ้าหนี้บ้างคะ
คือ อันนี้นะคะพี่ เขาพูดไปแล้วแล้วก็ไม่ย้ำเรื่องอันนี้อีกแล้วเพราะว่าการที่ไม่ให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวหรือสื่อมวลชนตอนที่โทรมาหรืออะไรก็ตามนะคะที่ผ่านมาแล้ววันนี้ก็ไม่ได้คิดด้วยว่า เอ่อจะต้องมายืนและสัมภาษณ์ตรงนี้เพราะหนึ่ง สิ่งที่พี่หนุ่มเห็นหรือต้องการมันเขาไม่ต้องการสภาพแบบนี้ แต่วันนี้ก็ หลุดเข้ามาตรงนี้แล้ว อยากจะขอร้องความเห็นใจว่าเวลาพี่ๆหรือน้องๆทุกคน จะเขียน ข่าวลงไปในลักษณะไหนก็ตาม ขอให้นึกถึง การกลับไปหาวิจิของพี่ด้วย อันเนี้ย
อยากขอโอกาสอะไรจากพี่หนุ่มอีกครั้งไหมคะ
พี่หนุ่มเหรอคะ ถ้าจะบอกว่าขอโอกาสมันคงจะ มากเกินไปเนาะ ถ้าสำหรับคนที่ ทำผิดขนาดเนี้ย ถ้ามันผิดมาก แล้วจะขอโอกาสมันคงมากเกินไป นะคะ ขอทำในสิ่งที่เขาให้โอกาสเราดีกว่า นะคะ ขอทำในสิ่งที่เขาให้โอกาสเรามาแล้วทำให้มันดี ทำให้มันขาวสะอาดไม่มีมลทินทำให้ภาพเนี่ย ที่เป็นแม่ของลูกของเราได้ที่มันลบตรงนี้ได้ขอทำตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
พี่ติ๊กเรามีข้อคิดอะไรจะฝากคนที่ตอนนี้ยังติดการพนันอยู่ไหมว่าของเรื่องของเราเนี่ยมันเป็นข้อคิดให้เขาได้
พี่ว่านะคะ มีคนล้มจากการพนันเยอะ
อืม
จากการ direct message เข้ามาเนี่ยต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นอีกประอีกประตูหนึ่งหลังบ้านเลยเป็นห้องลับของเราเลยว่าทุกคนพูดถึงความผิดพลาดของตัวเองโดยที่ไม่อายเลยอะเพราะว่า เราเนี่ยออกมายอมรับ กับสังคมได้ และเขาก็ ออกมายอมรับกับเราได้ เพื่อเอาตรงนั้นเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะติ๊กเชื่อว่าทุกคนที่ ติดการพนันหรือว่าเล่นการพนันนะคะเขาไม่อยากเป็นอย่างนั้นหรอกค่ะเขาไม่อยากใช้ชีวิตอย่างนั้นหรอกค่ะแต่เพียงแต่ว่ามันต้องกลับหันไปดูว่าครอบครัวเนี่ยให้ความรักให้ความอบอุ่น ให้การช่วยเหลือของเขาหรือเปล่าณเวลาที่เขาขอร้องณเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะคะ มันอาจจะไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้เขาเลยอาจจะใช้วิธีแบบนี้ในการหาเงินมาหมุนพอมาหมุนมาหมุนเขาก็อาจที่จะทำให้ตรงนี้เขาติดถลำลึกเข้าไปอีกอันนี้ไม่ใช่ชีวิตของพี่นะคะพี่พูดหมายถึงคนที่ direct message เข้ามาเขาเขียนแบบนี้นะคะก็อยากให้เวลาที่หลายๆคน เอ่อเขาขอร้องความช่วยเหลือครอบครัวหรือญาติเขาหรือใครก็ตาม ให้ช่วยเหลือเขาไปตั้งแต่ขั้นแรกมันจะไม่มีขั้นต่อไปสำหรับเขา นะคะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
พี่ติ๊กจ๋า
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ไม่ได้เช็ดตรงไหนเหงื่อ
<laughs>